อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ธัมมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพพานมะกรังโรมเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กราบ ขอโอกาสข้ามข้อครับ กราบ
สาธุให้เจริญในธรรมวินัยยิ่งขึ้นไป
โอกาสังเมพันเตเทโรเดตุปาติโมคังอุเดสิตุง ขอขาพระเถระ สวดปาติโมกข์ครับ สวดภาษาบาลีนี่จะตัวเข้มนะ ถ้าสวดภาษาไทยเนี่ยจะตัวบาง ตัวบางมีตัวเลข ภาษาบาลีเป็นตัวเข้ม พร้อมนะครับเอาภาษาบาลีก่อนนะตั้งยติแล้วก็บุพกรบุพกิจก่อน อุโปสถกรณโตปุเบนววิทังปุปกิจจังกาตบังโหติตัณหานะสมัชนันตตถาปฏิพุชรณจะอาสนะปนะปนัญจปานิยปริโภชนิยุปัฏฐปนัญจะจันดารหานังภิกขุนังชันดาหารนันจะเตสัญญีวะอกตุโปสถานังปาริสุทธิยาปิอาหารนันจะอุตุขานันจะภิกขุกนานาจะภิกขุนีนโมวาโดจาติ ตัทธาปุริเมสุจตุสุกิเจสุปฏิปกิจังอิดานิสุริยาโลกัสสะอทิตยนาทิอปรเนตินิภิกขุนังวตังชนันติหิภิกขุหิปีกตานิปรินิธิตานิหนติจันดาหารนาภิบาริสุทธิอาหารนานิปนาอิมิสังสีมายังหัตตปาสวิจหิตวานิสินนานาภิกขุนังอภาวโตนาทิ อุตุขานังนามาเอตกังอติกันตังเอตกังอวสิทันติเอวังอุตุอาจิคนังอุตุนิธาปนาสาเสเนเหมันตกิมาวสานานังวเสนาเตนิหนติอายังวสาโนตัวอสมินจาอุตุมหิสัตจะอุโปสถาเอกาจะปวรณาอิมินาปะเคนะเอโกอุโปสโทสัมปัตโตเอโกอุโปสโทอติกันโตปัญจอุโปสถาจะเอกาจะปรณาอวสิทธาอิติเอวังสเปหิอายสมันเตหิอุตุขานังทาเรตบัง ภิกขุคณนานามาอิมัสมิงอุโปสถเกอุโปสถทายาสันนิปติตาภิกขุเอตกาติภิกขุนังคณานาอิมัสมิงปนะอุโปสถเกนวะภิกขุสันนิปติตาโหนติอิติสเบหิอายสมันเตหิภิกขุคณนาปิธาเรตบา ภิกขุนีนโมวโดปนาอิดานิตาสังนาติตายนาทิอิติสกรโนกาสานังปุปกิจนังกตตานิกรโนกาสานังปุปกิจนังปกติยาปรินิธิตตาอิวันตังนววิทังปุปกิจาปรินิธิตังโหติ นิธิเตจะปุปกิเจสเจโสดิวโสจตุดสีปันนารสีสามกีนมัญญะตโรยถาชะอุโปสโทปันนารโสยาวติกาจาภิกขุกัมมปตาสังคุโปสตาระหะจตารโรวตโตวะอติเรกาปกตตาปาราชิกาอนาปนาสังเคนวะอนุกิตาเตจะโคหัตปาสังอวิชหิตวะเอกาสิมยังทิตาเตสัญจวิกาลโภชนาดิวเสนะวัตถุสภาคาปฏิโยเจนวิชันติเตสัญจหัตตปาเสหัตตปาสโตเบหิกรณาวเสนวเจตโบโกจิวชนิยปุคโลเจนาทิเอวันตังอุโปสถกมังอิเมหิจตุหิลักขเนหิสังขายตังปัตตกลังนามโหติกังกาตุงยุตรูปังอุโปสถกมัสสะปัตตกลตังวิดิตวาอิดานิกริยามโนอุโปสโทสังเคนะอนุมาเนตโบ
สุภาคารณะโกหติจานิสมาเปตวา อิมัสสานิสนัสสะภิกขุสังฆัสสะอนุมัติยาปาติโมกขังอุทิสิตุงอเทสนังกโลมิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุมาตุเมภันเตสังโฆ อาชิโปสโทปนะระโส ยดิสังฆสะปตะกัลลังสังโฆอุโปสถังกะระยะปาติโมขังอุดิเสยะกิงสังฆสะปุปกิจังปริสุทธิงายสมันโตอโรเจทาปาติโมขังอุดิสิสามิตังสเบวสันตาสาธุกังสุโนมมนสิกโรมายาสาสิยาอาปติโสอวิกริยะอสันติยาอาปติยาตุนหีภวิตบังตุนหีภาเวนะโคปนายสมเตปริสุทธาติเวดิสามิยะถาโคปนะปัจเจกพุทธสะวิยากรณังโหติเอวะเมวังเอวารูปยาปริสายายวัตติยังอนุทาวิตังโหติโยปนะภิกขุยาวตติยังอนุสาวิยะมาเนสรามโนสันติงอาปติงนาวิกริยะสัมปชานุมุสาวาดัสสะโหติสัมปชานุมุสาวาโดโคปนายสมโตอันตรยิโกธัมโมวุโตภควตาตัสมาสรมาเนนะภิกขุนาอาปันเนนะวิสุทธาเปเคนะสันติอปติอวิกตปะอวิกตาหิสะภาสุโหติอุติทังโคอายสมโตนิดานังตถายสมเตปุชฌามิกจิตถะปริสุทธาดุติยปิปุชฌามิกจิตถะปริสุทธาตติยปิปุชฌามิกจิตถะปริสุทธาปริสุทเถธายสมโตตัสมาตนนีเอวะเมตังถารยามินิดาดุนเดโสนิธิโต ภาษาไทยนะ เริ่มไหม ก่อนจะทำอุโบสถพึงทำบุพกิจ9ประการคือกวาดสถานที่ทำอุโบสถนั้น1จุดประทีปในที่นั้นหนึ่งแต่งตั้งอาสนะหนึ่งตั้งน้ำฉันน้ำใช้หนึ่งนำฉันทะของภิกษุผู้ควรแก่ฉันทะหนึ่งนำปริสุทธิของเธอผู้ลงทำอุโบสถไม่ได้หนึ่งบอกฤดูหนึ่งนับภิกษุหนึ่งสอนผู้ภิกษุในหนึ่งในบุพกิจ9นั้นสี่เบื้องต้นอันคนเฝ้าอารามและภิกษุทั้งหลายผู้รู้วัตรของผู้ภิกษุทำสำเร็จแล้วส่วนการนำฉันทะนำปริสุทธิไม่มีเพราะภิกษุทั้งหลายผู้นั่งเว้นหัตถบาทในสีมานี้ไม่มีการบอกฤดูโดยในดังนี้ว่าล่วงเท่านี้เหลือเท่านี้ชื่อว่าบอกฤดูก็ในศาสนานี้มี3ฤดูเริ่มนั่นแห่งฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูฝนก็ในฤดูนี้เป็นฤดูฝนก็ในฤดูฝนนี้มี7อุโบสถกับ1ปรณาอุโบสถที่2ถึงด้วยปักอันนี้ล่วงแล้ว1อุโบสถยังเหลืออีก5อุโบสถกับ1ปรณาท่านทั้งปวงพึงจำการบอกฤดูอย่างนี้ด้วยประการฉะนี้ การนับภิกษุในดังนี้ว่าภิกษุทั้งหลายผู้ประชุมกันเพื่อประสงค์ทำอุโบสถในโรโบสถนี้เท่านี้รูปดังนี้ชื่อว่าการนับภิกษุก็ในโรโบสถนี้มีภิกษุประชุมกัน9รูปท่านทั้งปวงพึงจำแม้การนับภิกษุด้วยประการฉะนี้ ก็การสอนภิกษุณีไม่มีเพราะพวกภิกษุณีนั้นในเวลานี้ไม่มีเพราะบุพกิจซึ่งมีโอกาสพอจะทำได้ทำแล้วเพราะให้บุพกิจซึ่งหมดโอกาสจะทำสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วตามปกติด้วยประการฉะนี้ บุพกิจ9ประการนั้นจึงเป็นอันสำเร็จเรียบร้อยแล้วด้วยประการฉะนี้ก็เมื่อบุพกิจสำเร็จแล้วถ้าวันนั้นเป็นวันจตุตสี14ค่ำเป็นวันปนรสี15ค่ำหรือเป็นวันสามัคคีคือวันที่สงฆ์แตกกันแล้วรวมกันได้วันใดวันหนึ่งเช่นอุโบสถวันนี้ที่15ก็แลภิกษุผู้ควรแก่สังฆโบสถพอทำสำเร็จได้มีกำหนด4รูปก็ดีเกินกว่านั้นก็ดีเป็นปกติไม่ต้องปาราชิกหรือไม่ถูกสงฆ์ยกวัตรทั้งเธอไม่ละหัตถบาแลตั้งอยู่ในสีมาเดียวกันและถ้าเธอไม่มีสภาคาบัตโดยวัตถุเพราะฉันอาหารในเวลาวิกาลเป็นต้นและถ้าไม่มีบุคคลคนเว้นไรๆในหัตถบาทซึ่งคนเว้นด้วยการไว้เสียภายนอกหัตถบาทอุโบสถกรรมนั้นกำหนดแล้วด้วยลักษณะทั้งสี่นี้ชื่อว่ามีความพร้อมพรั่งถึงที่แล้วสมควรทำได้ด้วยประการฉะนี้สงฆ์ทราบความพร้อมพรั่งถึงที่แห่งอุโบสถกรรมแล้วพึงให้อนุมัติอุโบสถณที่จะกระทำณการบัดนี้ อุปกรณ์ปุกิจจบ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์ยงฟังข้าพเจ้าอุโบสถวันนี้ที่15ถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้วสงฆ์พึงทำอุโบสถพึงแสดงซึ่งปาติโมกข์ก็บุพกิจอะไรอะไรของสงฆ์ก็ทำสำเร็จแล้วทั้งหลายพึงบอกความบริสุทธิ์ข้าพเจ้าจักแสดงซึ่งปาติโมกข์พวกเราบรรดาที่มีอยู่ทั้งหมดจงฟังจงใส่ใจซึ่งปาติโมกข์นั้นให้สำเร็จประโยชน์ผู้ใดหากมีอาบัติผู้นั้นก็พึงเปิดเผยเสียเมื่ออาบัติไม่มีก็พึงนิ่งอยู่ก็เพราะความเป็นผู้นิ่งแลข้าพเจ้าจักทราบท่านทั้งหลายว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ก็การสวดประกาศให้ได้ยินมีกำหนด3ครั้งในบริษัทเห็นปานนี้อย่างนี้เป็นเหมือนถูกถามตอบเฉพาะองค์เฉพาะองค์ก็ภิกษุใดเมื่อสวดประกาศจบครั้งที่3ระลึกอาบัติได้อยู่พึงเปิดเผยอาบัติซึ่งมีอยู่ระลึกอาบัติได้อยู่พึงเผยอาบัติซึ่งมีอยู่
ไม่พึงเปิดเผย
พึงเปิดเผยอาบัติซึ่งมีอยู่แล้วก็
ไม่พึงเปิดเผยอาบัติ
ไม่พึงเปิดเผยอาบัติซึ่งมีอยู่สัมปชานุมุสาวาททุกกฎย่อมมีแก่เธอนั้นทั้งหลายก็สัมปชานุมุสาวาทแลพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเป็นธรรมทำอันตรายต่อการบรรลุมรรคผลนิพพานห้ามสวรรค์ด้วยเพราะฉะนั้นภิกษุเมื่อต้องอาบัติแล้วระลึกได้หวังความบริสุทธิ์พึงเปิดเผยอาบัติซึ่งมีอยู่เพราะเปิดเผยอาบัติแล้วความอยู่ผาสุกเพื่อบรรลุฌานมรรคผลและไม่ห้ามสวรรค์พึงมีแก่เธอ ทั้งหลาย คำนิทานข้าพเจ้าได้แสดงขึ้นแล้วแลข้าพเจ้าขอถามทั้งหลายในข้อเหล่านั้นทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือข้าพเจ้าขอถามแม้ครั้งที่สองทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือข้าพเจ้าขอถามแม้ครั้งที่สามทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์ในข้อเหล่านั้นแล้วเหตุนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้าทรงคำนี้ไว้ด้วยอย่างนี้คำนิทานจบ ปาราชิกุเทศสี่ หนึ่งอนึ่งภิกษุใดถึงพร้อมด้วยสิกขาและธรรมเนียมเลี้ยงชีพร่วมกันของภิกษุทั้งหลายแล้วไม่กล่าวคือสิกขาไม่ได้ทำให้แจ้งซึ่งความเป็นผู้ถอยกำลังคือความท้อแท้พึงเสพเมถุนธรรมโดยที่สุดแม้ในเดรัจฉานตัวเมียภิกษุนี้เป็นปาราชิกไม่มีสังวาสคือทำเป็นเหตุอยู่ร่วมกับภิกษุอื่นอุปมาเหมือนกับคนหัวขาด สองอันหนึ่งภิกษุใดถืออาทรัพย์อันเจ้าของไม่ได้ให้เป็นส่วนโจรกรรมจากบ้านก็ดีจากป่าก็ดีพระราชาจับโจรได้แล้วฆ่าเสียบ้างจำขังไว้บ้างเนรเทศเสียบ้างด้วยปรับโทษว่าเจ้าเป็นโจรเจ้าเป็นคนพาลเจ้าเป็นคนหลงเจ้าเป็นขโมยดังนี้เพราะถืออาทรัพย์อันเจ้าของไม่ได้ให้เห็นปานใดภิกษุถืออาทรัพย์อันเจ้าของไม่ให้เห็นปานนั้นแม้ภิกษุนี้ก็เป็นปาราชิกหาสังวาสไม่ได้อุปมาเหมือนกับ ใบไม้เหลืองสามอันหนึ่งภิกษุใดจงใจพรากกายมนุษย์จากชีวิตหรือแสวงหาสัตราอันจะนำชีวิตเสียแก่กายมนุษย์นั้นหรือพนาคุณแห่งความตายหรือชักชวนเพื่อนตายด้วยคำว่าแน่นายผู้เป็นชายประโยชน์อะไรแก่ท่านด้วยชีวิตอันชั่วนี้ท่านตายเสียดีกว่าเป็นอยู่ดังนี้เธอมีจิตอย่างนี้มีความดำริอย่างนี้พนาคุณแห่งความตายก็ดีชักชวนเพื่อนตายก็ดีโดยหลายในแม้ภิกษุนี้ก็เป็นปาราชิกหาสังวาสไม่ได้อุปมาเหมือนกับศิลาแตก สี่อันหนึ่งภิกษุใดไม่รู้เฉพาะคือไม่รู้จริงกล่าวอวดอุตริมนุสธรรมอันเป็นความเห็นอย่างประเสริฐอย่างสามารถน้อมเข้ามาในตนว่าข้าพเจ้ารู้อย่างนี้ข้าพเจ้าเห็นอย่างนี้ครั้นสมัยอื่นแต่นั้นอันผู้ใดผู้หนึ่งถือเอาตามก็ตามไม่ถือเอาตามก็ตามคือเชื่อก็ตามไม่เชื่อก็ตามก็เป็นอันต้องอาบัติแล้วมุ่งความหมดจดคือพ้นโทษจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่าแน่ท่านข้าพเจ้าไม่รู้ได้กล่าวว่ารู้ไม่เห็นได้กล่าวว่าเห็นได้พูดพร่อยเป็นเท็จเปล่าๆเว้นไว้แต่สำคัญว่าได้บรรลุแม้ภิกษุนี้ก็เป็นปาราชิกหาสังวาสไม่ได้อุปมาเหมือนกับตาลยอดด้วน ท่านทั้งหลายอาบัติชื่อปาราชิกเสียนข้าพเจ้าได้แสดงขึ้นแล้วแลภิกษุอาบัติเราไรเล่าอันใดอันหนึ่งแล้วย่อมไม่ได้สังวาสกับด้วยภิกษุทั้งหลายเหมือนอย่างแต่ก่อนเป็นปาราชิกไม่มีสังวาส ข้าพเจ้าขอถามท่านทั้งหลายในข้อเหล่านั้นทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือข้าพเจ้าขอถามแม้ครั้งที่สองท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือข้าพเจ้าขอถามแม้ครั้งที่สามทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือ ทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์ในข้อเหล่านั้นแล้วเหตุนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ปาราชิกสี่จบสังฆาทิเศษ13สิกขาบท หนึ่งปล่อยสุกะเป็นไปด้วยความจงใจคือแกล้งทำน้ำอสุจิให้เคลื่อนเว้นไว้แต่ฝันเป็นสังฆาทิเศษสองอันหนึ่งภิกษุใดกำหนัดแล้วมีจิตแปรปรวนแล้วถึงความเข้าคลึงด้วยกายกับมาตุคามจับมือก็ตามจับช่องผมก็ตามลูบคลำอวัยวะอันใดอันหนึ่งก็ตามเป็นสังฆาทิเศษสามอันหนึ่งภิกษุใดกำหนัดแล้วมีจิตแปรปรวนแล้วพูดเคาะคือพูดเกี้ยวมาตุคามด้วยวาจาชั่วหยาบพาดพิงอวัยวะเพศด้วยวาจาพาดพิงเมถุนเป็นสังฆาทิเศษสี่อันหนึ่งภิกษุใดกำหนัดแล้วมีจิตแปรปรวนแล้วกล่าวคุณแห่งการเบลอตนด้วยกามในสำนักมาตุคามด้วยถ้อยคำพาดพิงเมถุนว่า น้องหญิงหญิงใดบำเรอผู้ประพฤติพรหมจรรย์มีศีลมีกัลยาณธรรมเช่นเราด้วยธรรมก็คือการบำเรอตนด้วยกามนั่นเป็นยอดแห่งการบำเรอทั้งหลายเป็นสังฆาทิเศษ5 หนึ่งภิกษุใดถึงความเป็นผู้ชักสื่อบอกความประสงค์ของชายแก่หญิงก็ดีบอกความประสงค์ของหญิงแก่ชายก็ดีในความเป็นเมียก็ตามในความเป็นชู้ก็ตามโดยที่สุดบอกแม้แก่หญิงภาคสยาอันจะพึงอยู่ร่วมชั่วขณะเป็นสังฆาทิเศษ6 อันหนึ่งภิกษุจะให้ทำกุดีอันหาเจ้าภาพไม่ได้เฉพาะตนเองด้วยอาการขอเองพึงทำให้ได้ประมาณนี้ประมาณในอันทำกุดีนั้นโดยยาว12 คืบโดยกว้าง7 คืบด้วยคืบสุคตวัดในร่วมในพึงนำภิกษุทั้งหลายไปเพื่อแสดงที่ภิกษุเหล่านั้นพึงแสดงที่อันไม่มีผู้จองไว้อันมีชารอบหาภิกษุให้ทำกุดีด้วยการขอเองในที่มีผู้จองไว้หาชารอบไม่ได้หรือไม่นำภิกษุทั้งหลายไปเพื่อแสดงที่หรือทำให้ล่วงประมาณเป็นสังฆาทิเศษ7 อันหนึ่งภิกษุใจทำวิหารใหญ่ อันมีเจ้าภาพเฉพาะตนเองพึงนำภิกษุทั้งหลายไปเพื่อแสดงที่ภิกษุเหล่านั้นพึงแสดงที่อันไม่มีผู้จองไว้อันมีชารอบหากภิกษุให้ทำวิหารใหญ่ในที่มีผู้จองไว้อันหาชารอบไม่ได้หรือไม่นำภิกษุทั้งหลายไปเพื่อแสดงที่ เป็นสังฆาทิเศษ8อันหนึ่งภิกษุใดขัดใจมีโทสะไม่แช่มชื่นตามกำจัดภิกษุด้วยบัตรมีโทษถึงปาราชิกอันหามูลไม่ได้ด้วยหมายว่าแม้ไฉนเราจะยังเธอให้เคลื่อนจากพรหมจรรย์นี้ได้ครั้นสมัยอื่นแต่นั้นอันผู้ใดผู้หนึ่งถือเอาตามก็ตามไม่ถือเอาตามก็ตามคือเชื่อก็ตามไม่เชื่อก็ตามแต่อธิกรณ์นั้นเป็นเรื่องหามูลไม่ได้และภิกษุย่อมยันอิโทสะเป็นสังฆาทิเศษ9อันหนึ่งภิกษุใดขัดใจบิโทสะไม่แช่มชื่นถือเอาเอกเทศบางแห่งแห่งอธิกรณ์อันเป็นเรื่องอื่นให้เป็นเพียงเรศตามกำจัดคือโจทย์ภิกษุด้วยบัตรมีโทษถึงปาราชิกด้วยหมายว่าแม้ไฉนเราจะยังเธอให้เคลื่อนจากพรหมจรรย์นี้ได้ครั้นสมัยอื่นแต่นั้นผู้ใดผู้หนึ่งถือตามก็ตามไม่ถือตามก็ตามแต่อธิกรณ์นั้นเป็นเรื่องหามูลไม่ได้และภิกษุย่อมยันอิงโทสะเป็นสังฆาทิเศษ10อันหนึ่งภิกษุใดตะเกียกตะกายเพื่อทำลายสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงหรือถือเอาธิกรณ์คือเรื่องอันเป็นเหตุแต่การยกย่องยืนยันอยู่ภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงว่ากล่าวอย่างนี้ว่าท่านอย่าได้ตะเกียกตะกายเพื่อทำลายสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงหรืออย่าได้ถือเอาอธิกรณ์คือเรื่องอันเป็นเหตุแต่การยกย่องอย่าอยู่ขอท่านจงพร้อมเพรียงด้วยสงฆ์เพราะว่าสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงกันปรองดองกันไม่วิวาทกันมีอุเทศเดียวกันคือฟังพระปาติโมกข์ร่วมกันย่อมอยู่ผาสุขและภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวอยู่อย่างนี้ยังยืนยันอยู่อย่างนั้นเทียวภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงสวดสมนุภาพคือประกาศห้ามกว่าจะครบ3จบให้สละกรรมนั้นเสียหากเธอสุขสวดสมุนภาพกว่าจะครบ3จบอยู่สละกรรมนั้นเสียการสละได้อย่างนี้นั่นเป็นการดีหากเธอไม่สละเสียเป็นสังฆาทิเศษ11อันหนึ่งมีภิกษุผู้ประพฤติตามผู้พูดเข้ากันของภิกษุนั้นแล1รูปบ้าง2รูปบ้าง3รูปบ้างเธอทั้งหลายกล่าวอย่างนี้ว่า พวกท่านอย่าได้กล่าวคำอะไรอะไรต่อภิกษุนั่นภิกษุนั่นกล่าวถูกธรรมด้วยภิกษุนั่นกล่าวถูกวินัยด้วยภิกษุนั่นเผื่อเอาความพอใจและความชอบใจของพวกข้าพเจ้ากล่าวด้วยเธอรู้ใจของพวกข้าพเจ้าจึงกล่าวคำที่เธอกล่าวย่อมควรคือถูกใจแม้แก่พวกข้าพเจ้าภิกษุเหล่านั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงว่ากล่าวอย่างนี้ว่าท่านทั้งหลายอย่าได้พูดอย่างนั้นภิกษุนั้นหาใช่ผู้กล่าวถูกธรรมไม่ด้วยหาใช่ผู้กล่าวถูกวินัยไม่ด้วยความทำลายสงฆ์อย่าได้ชอบแม้แก่พวกท่านขอใจของพวกท่านอย่าพึงพร้อมเพรียงด้วยสงฆ์เพราะว่าสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงกันปรองดองกันไม่วิวาทกันมีอุเทศเดียวกันยื่นอยู่ผาสุขและภิกษุเหล่านั้นอันภิกษุหลายว่ากล่าวอยู่อย่างนี้ยังยืนยันอยู่อย่างนั้นเทียวภิกษุเหล่านั้นอันภิกษุหลายพึงสวดสนุภาพกว่าจะครบ3จบเพื่อให้สละกรรมนั้นเสียหากเธอทั้งหลายถูกสวดสนุภาพกว่าจะครบ3จบอยู่สละกรรมนั้นเสียการสละได้อย่างนี้นั้นเป็นการดีหากเธอทั้งหลายไม่สละเสียเป็นสังฆาทิเศษ 12อันหนึ่งภิกษุเป็นผู้มีสัญชาติแห่งคนว่ายากอันภิกษุหลายว่ากล่าวอยู่ถูกทางธรรมในสิกขาบททั้งหลายในอันเนื่องในอุเทศคือพระปาติโมกข์กระทำตนให้เป็นผู้อันใครๆว่าไม่ได้ด้วยกล่าวโต้ว่าพวกท่านอย่าได้กล่าวอะไรอะไรต่อเราเป็นคำดีก็ตามเป็นคำชั่วก็ตามแม้เราก็จักไม่กล่าวอะไรอะไรต่อพวกท่านเหมือนกันเป็นคำดีก็ตามเป็นคำชั่วก็ตามขอพวกท่านจงเว้นจากการว่ากล่าวเราเสียภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงว่ากล่าวอย่างนี้ว่าท่านอย่าได้ทำตนให้เป็นผู้อันใครๆว่าไม่ได้ขอท่านจงทำตนให้เขาว่าได้แลแม้ท่านก็จงว่ากล่าวภิกษุทั้งหลายโดยชอบธรรมแม้ภิกษุทั้งหลายก็จักว่ากล่าวท่านโดยชอบธรรมเพราะว่าบริษัทของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเจริญแล้วด้วยอาการอย่างนี้คือด้วยว่ากล่าวซึ่งกันและกันด้วยเตือนกันและกันให้ออกจากอาบัติและภิกษุนั้นอันภิกษุหลายว่ากล่าวอยู่อย่างนี้ยังยืนยันอยู่อย่างนั้นเทียวภิกษุนั้นอันภิกษุหลายพึงสวดสมนุภาพกว่าจะครบสามจบเพื่อให้สละกรรมนั้นเสียหากเธอถูกสวดสมนุภาพกว่าจะครบสามจบอยู่สละกรรมนั้นเสียการสละได้อย่างนี้นั่นเป็นการดีหากเธอไม่สละเสียเป็นสังฆาทิเศษ13อันหนึ่งภิกษุเข้าไปอาศัยบ้านก็ดีนิคมก็ดีแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่เป็นผู้ประทุษร้ายสกุลมีความประพฤติเลวทรามความประพฤติเลวทรามของท่านของเธอเขาได้เห็นอยู่ด้วยเขาได้ยินอยู่ด้วยและสกุลทั้งหลายอันเธอประทุษร้ายแล้วเขาได้เห็นอยู่ด้วยเขาได้ยินอยู่ด้วย ภิกษุนั้นอันภิกษุหลายพึงว่ากล่าวอย่างนี้ว่าท่านเป็นผู้ประทุษร้ายสกุลมีความประพฤติเลวทรามความประพฤติเลวทรามของท่านเขาได้เห็นอยู่ด้วยเขาได้ยินอยู่ด้วยและสกุลทั้งหลายอันท่านประทุษร้ายแล้วเขาได้เห็นอยู่ด้วยเขาได้ยินอยู่ด้วยท่านจงหลีกไปเสียจากอาวาสนี้ท่านอย่าอยู่ในที่นี้อีกและภิกษุนั้นอันภิกษุหลายว่ากล่าวอยู่นี้พึงกล่าวกับภิกษุเหล่านั้นอย่างนี้ว่าพวกภิกษุถึงความพอใจด้วยถึงความขัดเคืองด้วยถึงความหลงด้วยถึงความกลัวด้วยย่อมขับภิกษุบางรูปย่อมไม่ขับภิกษุบางรูปเพราะอาบัติเช่นเดียวกันภิกษุนั้นอันภิกษุหลายว่าพึงว่ากล่าวอย่างนี้ว่าท่านอย่าได้พูดอย่างนั้นท่านอย่าได้กล่าวอย่างนั้นภิกษุหลายให้ถึงความพอใจไม่ให้ถึงความขัดเคืองไม่ให้ถึงความหลงไม่หาได้ถึงความกลัวไม่ท่านเองแลเป็นผู้ประทุษร้ายสกุลมีความประพฤติเลวทรามความประพฤติเลวทรามของท่านเขาได้เห็นอยู่ด้วยเขาได้ยินอยู่ด้วยและสกุลทั้งหลายอันท่านประทุษร้ายแล้วเขาได้เห็นอยู่ด้วยเขาได้ยินอยู่ด้วยท่านจงหลีกไปเสียจากอาวาสนี้ท่านอย่าอยู่ในที่นี้อีก และภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวอยู่พึงว่ากล่าวอย่างนี้ภิกษุนั้นพึงยืนยันอยู่อย่างนั้นเทียว ภิกษุทั้งหลายพึงสวดสมุภาพกว่าจะครบสามจบเพื่อให้สละกรรมนั้นเสียหากเธอถูกสวดสมุภาพอยู่ ถูกสวดสมุภาพกว่าจะครบสามจบอยู่สละกรรมนั้นเสียการสละได้อย่างนี้นั่นเป็นการดีหากเธอไม่สละเสียเป็นสังฆาทิเศษ ท่านทั้งหลายอาบัติชื่อสังฆาทิเศษ13อันข้าพเจ้าได้แสดงขึ้นแล้วแล9สิกขาบทเป็นปัทมาปฏิกะให้ต้องอาบัติแต่แรกทำ4สิกขาบทเป็นยาวตติยกะให้ต้องอาบัติต่อเมื่อสงฆ์สวดประกาศห้ามครบ3จบภิกษุต้องอาบัติเราไรเล่าอันใดอันหนึ่งแล้วรู้อยู่ปกปิดไว้สิ้นวันเพียงเท่าใดภิกษุนั้นถึงจะไม่ปรารถนาก็พึงจำอยู่ปริวาสสิ้นวันที่ปกปิดไว้นั้นภิกษุอยู่ปริวาสครบตามวันที่ปิดแล้วพึงปฏิบัติเพื่อภิกษุมานัตเกินขึ้นไป6ราตรีภิกษุประพฤติมานับ6ราตรีแล้วหมู่ภิกษุคณะ20จะพึงมีณสีมาใดภิกษุนั้นสงฆ์พึงอภานเธอณสีมานั้นถ้าภิกษุสงฆ์คณะ20หย่อนด้วยภิกษุแม้แต่รูปหนึ่งไม่ครบ20หากอภานภิกษุนั้นไซภิกษุนั้นก็เป็นอันไม่ได้อภานภิกษุทั้งหลายที่เป็นการรกสงฆ์ก็เป็นอันพระพุทธเจ้าจะพึงติเตียนนี้เป็นสามีจิกรรมคือประพฤติชอบในเรื่องนั้น ข้าพเจ้าขอถามทั้งหลายในข้อเหล่านั้นท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือ ข้าพเจ้าขอถามแม้ครั้งที่สองท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือ ข้าพเจ้าขอถามแม้ครั้งที่สามท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือ ทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์ในข้อเหล่านั้นแล้วเหตุนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้สังฆาทิเศษ13จบ อนิยตุเทศ2ท่านทั้งหลาย ทำชื่ออนิยตะสองเหล่านี้แลย่อมมาสู่เทศหนึ่งอนึ่งภิกษุใดสำเร็จการนั่ง ในที่รับคืออาสนะกัมมังกัมมตุคาม ในอาสนะกัมมังพอจะทำการได้กัมมตุคามผู้เดียวอุบาสิกามีวาจาที่เชื่อได้เห็นภิกษุกัมมตุคามนั้นนั้นแล้วพึงพูดได้ทำสามประการอย่างใดอย่างหนึ่งคือด้วยปราชิกก็ดีด้วยสังฆาทิเสสก็ดีด้วยปาจิตติก็ดีภิกษุปฏิญญาซึ่งการนั่งพึงถูกปรับด้วยธรรมสามประการอย่างใดอย่างหนึ่งคือด้วยปราชิกบ้างโดยสังฆาทิเสสบ้างด้วยปาจิตติบ้างอีกอย่างหนึ่งอุบาสิกามีวาจาที่เชื่อได้นั้นกล่าวด้วยธรรมใดภิกษุนั้นพึงถูกปรับด้วยธรรมนั้นนี้ธรรมชื่ออนิยตะ สองสถานหาเป็นอาสนะกำบังไม่เลยทีเดียวหาเป็นที่พอจะทำการได้ไม่แต่เป็นที่พอจะพูดเคาะมาตุคามด้วยวาจาชั่วหยาบได้อยู่และภิกษุใดผู้เดียวสำเร็จการนั่งในอาสนะอย่างนั้นกับมาตุคาม ผู้เดียวในอาสนะมีรูปอย่างนั้นอุบาสิกามีวาจาที่เชื่อได้เห็นภิกษุกับมาตุคามนั้นนั่นแล้วพึงพูดได้ทำสองประการอย่างใดอย่างหนึ่งคือด้วยสังฆาทิเสสก็ดีด้วยปาจิตติก็ดี อีกอย่างหนึ่งอุบาสิกามีวาจาที่เชื่อได้นั้น ภิกษุปฏิญญาถึงการนั่งพึงถูกปรับด้วยธรรมสองประการอย่างใดอย่างหนึ่งคือด้วยสังฆาทิเสสบ้างด้วยปาจิตตีบ้างอีกอย่างหนึ่งอุบาสิกามีวาจาที่เชื่อได้นั้นกล่าวด้วยธรรมใดภิกษุนั้นพึงถูกปรับด้วยธรรมนั้นแม้ธรรมนี้ก็ชื่ออนิยตะ ทั้งหลายธรรมชื่ออนิยตะสองหนึ่งครับอันข้าพเจ้าได้แสดงขึ้นแล้วแหละข้าพเจ้าขอถามท่านทั้งหลายในข้อเหล่านั้นท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือข้าพเจ้าขอถามแม้ครั้งที่สองท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือข้าพเจ้าขอถามแม้ครั้งที่สามทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์ในข้อเหล่านั้นแล้วเหตุนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้อนิยตะสองจบ นิสักคียปาจิตติยุเทศ30ทั้งหลายอาบัติชื่อนิสักคียปาจิตติ30เหล่านี้แลย่อมมาสู่เทศจีวรวรรคที่1 10สิกขาบท1จีวรสำเร็จแล้วกฐินอันภิกษุเดาะเสียแล้ว พึงทรงอติเรกจีวรได้10วันเป็นอย่างยิ่งภิกษุให้ล่วงกำหนดนั้นไปเป็นนิสักคียปาจิตตี2จีวรสำเร็จแล้วกฐินอันภิกษุเดาะเสียแล้วถ้าภิกษุอยู่ปราศจากไตรจีวรแม้สิ้นราตรีหนึ่งเว้นไว้แต่ภิกษุได้รับสมมติเป็นนิสักคียปาจิตตี3จีวรสำเร็จแล้วกฐินอันภิกษุเดาะเสียแล้วอาการจีวรเกิดขึ้นกับภิกษุภิกษุรู้อยู่ก็พึงรับครั้นรับแล้วพึงรีบให้ทำถ้าผ้านั้นมีไม่พอเมื่อความหวังว่าจะได้มีอยู่ภิกษุนั้นพึงเก็บจีวรนั้นไว้ได้เดือนหนึ่งเป็นอย่างยิ่งถ้าเธอเก็บไว้ยิ่งกว่ากำหนดนั้น ก็เป็นนิสักคียปาจิตตี4อันหนึ่งภิกษุใดยังภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาติให้ซักก็ดีให้ย้อมก็ดีให้ทุบก็ดีซึ่งจีวรเก่าเป็นนิสักคียปาจิตตี5อันหนึ่งภิกษุใด รับจีวรแต่มือภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาติเว้นไว้แต่แลกเปลี่ยนเป็นนิสักคียปาจิตตี6อันหนึ่งภิกษุใดขอจีวรต่อพ่อเจริญก็ดีต่อแม่เจริญก็ดีผู้ไม่ใช่ญาติเว้นไว้แต่นอกจากสมัยเป็นปาจิตตีสมัยในเรื่องนั้นดังนี้คือภิกษุเป็นผู้มีจีวรถูกชิงเอาไปก็ดีเป็นผู้มีจีวรชิบหายก็ดีนี้สมัยในเรื่องนั้น 7ถ้าพ่อเจริญก็ดีแม่เจริญก็ดีปรารถนาต่อภิกษุได้จีวรเป็นอันมากเพื่อนำไปได้ตามใจภิกษุ ผู้ต้องการพึงยินดีจีวรมีอุตราสงกับอันตราวาสกเป็นอย่างมากจากจีวรเหล่านั้นถ้าเธอยินดียิ่งกว่านั้นเป็นนิสักคียปาจิตตี8อันหนึ่งมีพ่อเจริญก็ดีแม่เจริญก็ดีผู้ไม่ใช่ญาติตระเตรียมทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรเฉพาะภิกษุว่า เราจะจ่ายจีวรด้วยทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรนี้แล้วยังภิกษุชื่อนี้ให้ครองจีวรถ้าภิกษุนั้นเขาไม่ได้ปรารณาไว้ก่อนเข้าไปหาแล้วถึงการกำหนดในจีวรนั้นสำนักของเขาว่า ดีละท่านจงจ่ายจีวรเช่นนั้นเช่นนี้ด้วยทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรแล้วยังรูปให้ครองเถิดถือเอาความเป็นผู้ใคร่จีวรดีเป็นนิสักคียปายตี 9 อันหนึ่งมีพ่อเจ้าเรือนก็ดีแม่เจ้าเรือนก็ดีผู้ไม่ใช่ญาติสองคนตระเตรียมทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรเฉพาะผืนเฉพาะผืนไว้เฉพาะภิกษุว่าเราทั้งหลายจะจ่ายจีวรเฉพาะผืนเฉพาะผืนด้วยทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรเฉพาะผืนเฉพาะผืนเหล่านี้แล้วยังภิกษุชื่อนี้ให้ครองจีวรหลายผืนด้วยกันถ้าภิกษุนั้นเขาไม่ได้ปรารณาไว้ก่อนเข้าไปหาแล้วถึงการกำหนดในจีวรในสำนักของเขาว่าดีละท่านทั้งหลายจงจ่ายจีวรเช่นนั้นเช่นนี้ด้วยทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรเฉพาะผืนเฉพาะผืนแล้วทั้งสองคนรวมกันยังรูปให้ครองจีวรผืนเดียวเถิดถือเอาความเป็นผู้ใคร่จีวรดีเป็นนิสักคียปาจิตตี 10พระราชาก็ดีราชามาตย์ก็ดีพราหมณ์ก็ดีคหบดีก็ดีส่งทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรไปด้วยทูตเฉพาะภิกษุว่าเจ้าจงจ่ายจีวรด้วยทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรนี้แล้วยังภิกษุชื่อนี้ให้ครองจีวร ถ้าทูตนั้นเข้าไปหาภิกษุนั้นกล่าวอย่างนี้ว่าทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรนี้นำมาเฉพาะท่านขอท่านจงรับทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรนั้นภิกษุนั้นพึงกล่าวต่อทูตนั้นอย่างนี้ว่าพวกเราหาได้รับทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรไม่พวกเรารับแต่จีวรอันเป็นของควรโดยกาล ถ้าทูตนั้นกล่าวต่อภิกษุนั้นอย่างนี้ว่าก็ใครๆผู้เป็นไวยากรณ์ของท่านมีหรือภิกษุผู้ต้องการจีวรพึงแสดงชนผู้ทำการในอารามหรืออุบาสกให้เป็นไวยากรณ์ด้วยคำว่าคนนั้นแลเป็นไวยากรณ์ของภิกษุทั้งหลายถ้าทูตนั้นเข้าไปหาไวยากรณ์นั้นสั่งให้เข้าใจแล้วเข้าไปหาภิกษุนั้นกล่าวอย่างนี้ว่าคนที่ท่านแสดงเป็นไวยากรณ์นั้นข้าพเจ้าสั่งให้เข้าใจแล้วท่านจงเข้าไปหาเขาจะให้ท่านครองจีวรตามกาลภิกษุผู้ต้องการจีวร เข้าไปหาไวยาวัจกรแล้วพึงทวงพึงเตือนสองสามครั้งว่ารูปต้องการจีวรภิกษุทวงอยู่เตือนอยู่สองสามครั้งยังไวยากรณ์ให้จัดจีวรสำเร็จได้การให้สำเร็จได้ด้วยอย่างนี้นั่นเป็นการดีถ้าให้สำเร็จไม่ได้พึงเข้าไปยืนนิ่งต่อหน้า4 ครั้ง5 ครั้ง6 ครั้งเป็นอย่างมากเธอยืนนิ่งต่อหน้า4 ครั้ง5 ครั้ง6 ครั้งเป็นอย่างมากยังจีวรให้สำเร็จได้การให้สำเร็จได้ด้วยอย่างนี้นั่นเป็นการดีถ้าให้สำเร็จไม่ได้ถ้าพยายามให้ยิ่งกว่านั้นยังจีวรนั้นให้สำเร็จเป็นนิสักคียปาจิตตีถ้าให้สำเร็จไม่ได้พึงไปเองก็ได้ส่งทูตไปก็ได้ในสำนักที่ส่งทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรมาเพื่อเธอบอกว่าท่านส่งทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรไปเฉพาะภิกษุใดทรัพย์นั้นหาสำเร็จประโยชน์แก่ภิกษุนั้นไม่ท่านจงทวงเอาคืนทรัพย์ของท่านทรัพย์ของท่านอย่าได้ชิบหายเสียเลยนี้เป็นสามีจิกรรมคือประพฤติชอบในเรื่องนั้นจีวรวรรคที่1จบ โกสิยวรรคที่2 10 สิกขาบท 1อันหนึ่งภิกษุใดให้ทำสันถัตเจือด้วยไหมเป็นนิสักคียปาจิตตี 2อันหนึ่งภิกษุใดให้ทำสันถัตแห่งขนเจียมดำร้วนเป็นนิสักคียปาจิตตี 3อันหนึ่งภิกษุผู้ให้ทำสันถัตใหม่พึงถือเอาขนเจียมดำล้วน2ส่วนขนเจียมขาวเป็นส่วนที่3ขนเจียมแดงเป็นส่วนที่4ถ้าภิกษุไม่ถือเอาขนเจียมดำล้วน2ส่วนขนเจียมขาวเป็นส่วนที่3ขนเจียมแดงเป็นส่วนที่4ให้ทำสันถัตใหม่เป็นนิสักคียปาจิตตี 4อันหนึ่งภิกษุให้ทำสันถัตใหม่แล้วพึงทรงไว้ให้ได้6ฝนถ้ายังหย่อนกว่า6ฝนเธอสละเสียแล้วก็ดียังไม่สละแล้วก็ดีซึ่งสันถัตนั้นให้ทำสันถัตอื่นใหม่เว้นไว้แต่ภิกษุได้รับสมมุติเป็นนิสักคียปยติ 5อันหนึ่งภิกษุผู้ให้ทำสันถัตสำหรับนั่งพึงถือเอาคืบสุคตโดยรอบแห่งสันถัตเก่าเพื่อทำให้เสียสีถ้าภิกษุไม่ถือเอาคืบสุคตโดยรอบแห่งสันถัตเก่าให้ทำสันถัตสำหรับนั่งใหม่เป็นนิสักคียปยติ 6อันหนึ่งมีขนเจียมเกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้เดินทางไกลภิกษุต้องการพึงรับไว้ได้การรับไว้แล้วเมื่อคนถือไม่มีพึงถือเอาไปด้วยมือของตนเองตลอดระยะทาง3โยชน์เป็นอย่างมาก ถ้าถือเอาไปยิ่งกว่านั้นแม้คนถือไม่มีเป็นนิสักคียปาจิตตี 7อันหนึ่งภิกษุใดยังภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาติให้ซักก็ดีให้ย้อมก็ดีให้สางก็ดีซึ่งขนเจียมเป็นนิสักคียปาจิตตี 8อันหนึ่งภิกษุใดรับก็ดีให้รับก็ดีซึ่งทองเงินหรือยินดีทองเงินอันเขาเก็บไว้ให้ก็ดีเป็นนิสักคียปาจิตตี 9อันหนึ่งภิกษุใดถึงการซื้อขายด้วยรูปียะมีประการต่างๆเป็นนิสักคียปาจิตตี 10อันหนึ่งภิกษุใดถึงการแลกเปลี่ยนมีประการต่างๆเป็นนิสักคียปาจิตตีโกสิยวรรคที่2จบ ปัตตวรรคที่30สิกขาบท 1พึงทรงอติเรกบาทได้10วันเป็นอย่างยิ่งภิกษุให้ล่วงกำหนดนั้นไปเป็นนิสักคียปาจิตตี 2อันหนึ่งภิกษุใดมีบาตรมีแผลหย่อน5ให้จ่ายบาตรอื่นใหม่เป็นนิสักคียปาจิตตีภิกษุนั้นพึงสละบาตรนั้นในภิกษุบริษัทบาตรใบที่สุดแห่งภิกษุบริษัทนั้นพึงมอบให้แก่ภิกษุนั้นสั่งว่านี้บาตรของท่านพึงทรงไว้คือใช้กว่าจะแตกนี้เป็นสามีจิกรรมคือประพฤติชอบในเรื่องนั้น3อันหนึ่งมีเภสัชอันควรริมของภิกษุผู้อาพาธคือเนสัยนข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยภิกษุรับประเคนของนั้นแล้วพึงเก็บไว้ฉันได้7วันเป็นอย่างยิ่งภิกษุให้ล่วงกำหนดนั้นไปเป็นนิสักคียปาจิตตี 4ภิกษุรู้ว่าฤดูร้อนยังเหลืออีก1เดือนพึงแสวงหาจีวรคือผ้าอาบน้ำฝนได้รู้ว่าฤดูร้อนยังเหลืออีกกึ่งเดือนพึงทำนุ่งได้ถ้าภิกษุรู้ว่าฤดูร้อนยังเหลือล้ำกว่า1เดือนแสวงหาจีวรคือผ้าอาบน้ำฝนรู้ว่าฤดูร้อนยังเหลือล้ำกว่ากึ่งเดือนทำนุ่งเป็นนิสักคียปาจิตตี 5อันหนึ่งภิกษุใดให้จีวรแก่ภิกษุเองแล้วโกรธขัดใจชิงเอามาก็ดีให้ชิงเอามาก็ดีเป็นนิสักคียปาจิตตี 6อันหนึ่งภิกษุใดขอได้มาเองแล้วยังช่างหวยทอจีวรเป็นนิสักคียปาจิตตี 7ถ้าพ่อเจริญก็ดีแม่เจริญก็ดีผู้ไม่ใช่ญาติสั่งช่างหวยทอจีวรไว้เฉพาะภิกษุถ้าภิกษุนั้นเขาไม่ได้ปรารถนาไว้ก่อนเข้าไปหาช่างหูกแล้วถึงการกำหนดในจีวรในสำนักของเขาว่า ดีละจีวรผืนนี้ทอเฉพาะรูปขอท่านจงทำให้ยาวให้กว้างให้แน่นให้เป็นของที่ขึงดีให้เป็นของที่สางดีให้เป็นของที่ทอดีให้เป็นของที่กรีดดีแม้ไฉนรูปจะยังของเล็กน้อยให้เป็นรางวัลแก่ท่านครั้นภิกษุกล่าวอย่างนี้แล้วให้ของเล็กน้อยเป็นรางวัลโดยสุดแม้สักว่าบิณฑบาตเป็นนิสักคียปาจิตตี 8อันหนึ่งวันปุรณมีที่แห่งเดือนกติกาคือเดือน11ยังไม่มาอีก10วันอเจกจีวรคือผ้ารีบด่วนเกิดขึ้นแก่ภิกษุภิกษุรู้ว่าเป็นอเจกจีวรพึงรับไว้ได้ครั้นรับไว้แล้วพึงเก็บไว้ได้จนตลอดสมัยที่เป็นจีวรการถ้าเธอเก็บไว้ยิ่งกว่ากำหนดนั้นเป็นนิสักคียปาจิตตี 9อันหนึ่งถึงวันปุรณมีแห่งเดือนกติกาที่สุดแห่งฤดูฝนภิกษุอยู่ในเสนาสนะป่ารู้กันว่าเป็นที่น่ารังเกียจมีภัยเฉพาะหน้าปรารถนาอยู่พึงเก็บจีวร3ผืนผืนใดผืนหนึ่งไว้ในละแวกบ้านได้และถ้าปัจจัยอะไรอะไรเพื่อจะอยู่ปราศจากจีวรจะพึงมีแก่ภิกษุภิกษุนั้นผู้อยู่ปราศจากจีวรผืนใดผืนหนึ่ง ได้6คืนเป็นอย่างยิ่งถ้าเธออยู่ปราศจากยิ่งกว่านั้นเว้นไว้แต่ภิกษุได้รับสมมติเป็นนิสักคียปาจิตตี 10อันหนึ่งภิกษุใดรู้อยู่น้อมลาภที่เขาน้อมไว้เป็นของจะถวายสงฆ์มาเพื่อตนเป็นนิสักคียปาจิตตีปัตตวรรคที่3จบ ทั้งหลายอาบัติชื่อนิสักคียปาจิตตี30อันข้าพเจ้าได้แสดงขึ้นแล้วแลข้าพเจ้าขอถามท่านทั้งหลายในข้อเหล่านั้นท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือข้าพเจ้าขอถามแม้ครั้งที่2ท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือข้าพเจ้าขอถามแม้ครั้งที่3ท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือ ทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์ในข้อเหล่านั้นแล้วเหตุนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้นิสักคียปาจิตตี30จบ